สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง POTAETONG วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงตัวละครที่มี skill ในการสามารถลดต้านทานธาตุของธาตุลมได้จะมีตัวอะไรกันบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับมากันที่ตัวแรกนะครับที่เชื่อว่าหลายคนเนี่ยจะต้องมีกันอยู่แล้วนะครับก็คือ Traveller นั่นเองหรือว่านักเดินทางของเรานะครับเอเธอร์ลูมีเนาะซึ่งสำหรับเอเธอร์ลูมีจะต้องเป็นว่าเป็นธาตุลมด้วยนะครับเพราะว่าในการใช้ ulti ของเขาเนี่ยมันจะสามารถลดต้านทานของธาตุลมได้นั่นเองนะครับผมอ่าก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เรียกว่าหากจะเอามาเล่นกับตัว ดี พี เอส ธาตุลมเนี่ยอย่างเซียวเนี้ยใช้ Traveler ก็ได้แต่แอบจะรู้สึกว่าอาจจะลำบากหน่อยๆเพราะว่ามันค่อนข้างควบคุมทิศทางลำบากด้วยนะครับผมมากันที่ตัวต่อมาครับก็คือปูจงของเรานั่นเองครับหรือว่า Zhongli นะครับ Zhongli ถือว่าเป็นเทพหินที่เรียกได้ว่าค่อนข้างเก่งมากๆเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นในด้านของโล่เนาะอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือการลดต้านทานทุกธาตุนะครับไม่ว่าจะเป็นธาตุหินน้ำลมไฟไฟฟ้าน้ำแข็งไม้รวมถึงกายภาพด้วยนะครับปู่จงคนนี้คือเป็นคนที่แบบสุดยอดมากนะฮะลดทุกธาตุเลยนะครับก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเก่งมากๆเลยนะบอกเลยว่าใครที่มี Zhongli เนี่ยถ้าอยากจะเอา ดี พี เอส อย่างเซียวไปเล่นเนี่ยก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะลดต้านทานธาตุลมไปอีกนะครับผมถือว่าเป็นแค่เปิดเกาะไปเนี่ยก็สบายด้วยนะฮะได้ทั้งการป้องกันได้ทั้ง damage อีกต่างหากโอ้โหเรียกว่าสุดยอดมากครับกับปู่จงของเรานั่นเองนะครับมากันที่ตัวละครต่อมาครับก็คือ Venti นั่นเองหรือว่าเทพลมของเราครับ Venti ก็สามารถลดต้านทานธาตุลมได้นะครับแต่มีข้อแม้อ่าข้อแม้ของ Venti คืออะไรนะฮะข้อแม้ของ Venti นะครับก็คือการปลดหมู่ดาวนั่นเองครับหากอยากจะลดต้านทานธาตุลมเนี่ยก็ต้องไปอยู่ที่ ซี สอง เลยนะฮะจะทำให้ความต้านทานลมและต้านทานกายภาพของศัตรูลดลง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วินาที ช่วงเวลาก่อนที่ศัตรูซึ่งถูก Skyward Sonnet พัดให้ลอยล่วงลงสู่พื้นความต้านทานลมและความต้านทานกายภาพจะลดเพิ่มอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่าไม่ว่าจะลดต้านลมไม่พอลดกายภาพก็ได้ด้วยนะครับแต่ต้องเป็น ซี สอง นะถ้าไม่ใช่อวยจริงๆก็ไม่ต้องปลดก็ได้ครับไม่ต้องไปเสียเวลาปลดหมู่ดาวเพื่อจะเอาตัวต้านทานลมจาก Venti เนาะมันเป็นอะไรที่เรียกว่านานๆมาทีด้วยไม่ได้เจอกันบ่อยๆนะครับมี ซี ศูนย์ ผมว่าก็โอเคแล้วนะ Venti นะครับเอามารวบศัตรูอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำการฟื้นฟูอนุธาตุให้นั่นเองนะครับผมและมากันที่คนสุดท้ายนะครับก็อยู่ในนี้เหมือนกันเลยก็คือ Jean Jean เช่นเดียวกับ Venti เลยครับถ้าทุกคนเกลือบ่อยๆเนี่ยจะมีอยู่ ซี หนึ่งนะครับที่จะสามารถลดต้านทานลมได้นะครับก็คือ ซี สี่ ผมเองใกล้จะถึงแล้วด้วยทุกคนดูก่อนผม ซี สาม แล้วนะครับณปัจจุบันนี้นะฮะถ่ายคลิปนี้อยู่ ซี สาม แล้วแต่กลัวว่าหลังจากอัพคลิปนี้ไปอาจจะ ซี สี่ ก็เป็นได้ <laughs> นะครับ ซึ่งจริงๆบอกเลยว่า ซี สี่ ของ Jean มีประโยชน์มากๆนะครับ ใครที่อยากจะเล่นคู่กับเซียวอย่างเงี้ย หรือว่าเอ่อเฮโซอย่างเงี้ยก็ได้เลยนะคะเหมาะมากๆนะครับผม ซึ่งภายในพื้นที่ของ Dandelion Beast นะครับ หรือว่าไอเป็นสกิล ulti เนาะจะลดต้านทานลมของศัตรูทั้งหมดลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรียกว่าโอ้โหโกงอยู่นะ เป็นอีกสาเหตุหนึ่งเนาะที่เวลาใครอยากเอาพวกธาตุลมมาเป็น ดี พี เอส เนี่ย Jean ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับ ที่สามารถตอบโจทย์ได้นะครับ ในการที่เอามาทั้ง heal ได้ด้วยนะอ่า Jean heal ได้แล้วก็ buff ในเรื่องของการลดธาตุลมอีกต่างหากนะครับทำให้ตัวละครธาตุลมเนี่ยมี damage ที่แรงขึ้น มีข้อแม้ว่าต้อง ซี สี่ นะ ถ้าเพื่อนๆเพิ่งได้ Jean กันมาเนี่ยโอ้โหเรียกว่าอีกยาวไกลเลย ส่วนตัวผมเนี่ยผมหลุด Jean มาหลายครั้งแล้วนะครับ จริงๆถ้าหลุดอีกครั้งผมก็รับได้แล้ว เพราะว่าผมก็เล่นเซียวด้วย ผมก็เล่นเฮโซด้วยนะครับ ซี สี่ ก็ค่อนข้างที่จะเก่งพอสมควรเลยนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับใครที่ยังไม่เคยรู้เนาะว่าเฮ้ยมันมีตัวละครลดต้านทานธาตุลมได้นะอ่าก็มีสี่ตัวด้วยกันนะครับอ่าเรามาทบทวนกันเนาะก็ตัวแรกก็คือ Traveller นะฮะอ่า Traveler ที่ต้องเป็นสกิล ulti ของเขา ตัวที่สองนะคะปู่ Zhongli ของเรานั่นเองนะเมื่อกางโล่เข้าไปนะครับก็จะสามารถลดต้านทานธาตุทุกธาตุได้หมดเลยนะครับคนต่อไปคือ Venti นะครับแต่ Venti มีข้อแม้ว่าจะต้อง ซี สอง นะถึงจะลดธาตุลมได้นะครับและคนสุดท้ายครับก็คือเป็นทางด้านของ Jean นะครับเช่นเดียวกับ Venti เลยต้องเป็น ซี สี่ นะครับถึงจะสามารถลดต้านทานธาตุลมได้เช่นกันนะครับก็เรียกได้ว่าณปัจจุบันมีอยู่สี่ตัวนี้แต่ในอนาคตนะครับหากมีตัวละครธาตุลมใหม่ๆเข้ามาเนี่ยอาจจะมีความสามารถที่ในการลดต้านทานธาตุได้อีกนะสำหรับใครที่ชอบตัวละครธาตุลมเนาะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นคำตอบแล้วก็ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผมครั้งหน้าผมจะทำคลิปอะไรอีกก็ฝากติดตามด้วยละกันวันนี้ผมไปแล้วนะครับทุกคนบ๊ายบาย